เอ้ยหมด map แล้วเหรอ
หืม
เคลียร์หมด map แล้วเหรอ
ยัง นั่งหารูปปกอยู่
เออ
โอเคได้แล้ว นะพี่คำแนะนำโดยง่าย
คือ
เปิด Full Auto ซะ
Cariño, who were you before you met me?
Mamacita, I was nobody. Nothing. I could not have even imagined a life so deep, a love so full as the love I have with you.
Oh, Gordo, I feel the same. I was half a person before I met you. I was a faded image,
พร้อมแล้วเอาเลย
out of focus, until I could see myself through your eyes.
เขาทำอะไร
Te amo.
เขากำลังจะฆ่าคน
Just now when I was breaking that man's hands,
เราต้อง ขัดไหมเดี๋ยวเราปล่อยเขาฆ่ากันได้
I was imagining that he had tried to touch you.
เรามาที่นี้เพื่อฆ่าไอ้คู่เนี่ยพี่
Come on, you're such a jealous
ดังนั้นแล้วแต่พี่เลย
And each finger I broke
หน้าที่เราคือ ฆ่าแม่งให้หมด
Target eliminated.
was punishment for a sin the hands I committed against you.
เออ
ตายเหรอ วัด เดินอะไร
โดนมันยิง
หมดไหม
ไอสัตว์ยิงทะลุกำแพงเขาด้วยเหรอ ไอเหี้ยเกินไป ทิ่มกูสองรอบนะไอสัตว์ ไอเหี้ยเกินไปยิงทะลุกำแพงเหรอพ่อมึงตายเหรอเช็ด
สรุปพี่กูเล่นนี่ได้อ่านรอเกมนี่ไหมเนี่ย
ไม่
โอ้เศร้า
รู้แค่หัวหน้าแก๊งมันจะตั้งประเทศส้นตีนอะไรขึ้นมาสักอย่างเหมือนข้างนอกจะมีของ
ข้างใน
ข้างในเหรอ
พี่โดน UI เกมเฮียนี้ต้ม
โอ้เกมหัวคุ
ใช่ครับผมก็โดนต้มเหมือนกัน ครับ
เดี๋ยวนะไอเบสที่เราเคลียร์ไปนี่ก็คือ สุดท้ายมันสปอนใหม่เหรอ
ใช่แต่แค่มันไม่จำเป็นเราต้องไม่ต้องเข้าไปเคลียร์ไงพี่ก็คือเคลียร์แล้วก็จบแล้วครั้งเดียว
ใช่ เอาแล้วไอ map ที่เคลียร์แล้วนี่ทำอะไรได้
ก็ปล่อยไปเลย
นี่ใช่ไหมรถ
อย่า
เข้าจากฝั่งนู้นง่ายกว่า
อันนี้อะไรลองมาแล้ว
ใช่
Eyes on a small group of tangos.
เอาสองคนเหรอ
สามมีข้างบนคนหนึ่งมั้ง
Target eliminated.
ตัว อ๋อลูทิเนตนี่ว่ะ เออนั่นแหละ
ปืนใหม่คืออะไรเนี่ยดูสิ
ปืนของไอ้ผัวเมียเมื่อกี้ ไม่ได้ดี416ก็ดีกว่า ก็มันเก็บเสียงได้มันก็โอเคมันเก็บเสียงไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ไหนพี่ขอลอง ดิขอแบบไม่ stealth แตก
I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group.
ยากจังอ่ะเคยทำได้แล้วก็ทำไม่ได้เลย
สรุปกูทำ stealth แตกเลย
LOL
บอกเลยว่าฮา
Drone is up.
เสือกซับสเปคด้วยนะ รู้มาก ข้าพเจ้าขอไปเคลียร์ส่วนตัวนิด
ได้เอาเลย
โอ้ยระแวงบนหลังคาว่ะ
I'm looking at a small group of tangos.
บนหลังคาสองตัวเนี่ยอันตรายเหลือเกิน เอา
Tango down.
อะไรวะ
ทุกอย่าง อยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
เกิดอะไรขึ้นวะพี่
มันเดินมาจากเอพี่พอดี
Target is down.
พี่กูก็ฟัดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวตรงนั้นนะตัวหนึ่ง
นี่ปะ
เออ
ตาย
จบ
เคลียร์ <laughs> stealth แบบใด
สเตลแบบ
ไม่เคย stealth ไอ้เหี้ย
โจ่งแจ้ง
This car is swanky,
เอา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 
and there's a bloody condom in the glove box. Make that two bloody condoms.
I guess that confirms it's
เอาเอ้ย
เก็บของเสร็จแล้วใช่ไหม
Yuri and Polito's ride.
อย่าแค่นี้แหละพอละไป
Even if the condoms come standard, it's a sweet fucking car.
I never could understand the narco bling. You get an expensive whip, put chrome rims on it, then you just drive it around the same dusty towns you were driving around before.
แต่เจ้าของ รถตายหาไปแล้วนะ
You totally want one of these cars, don't you?
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเกือบ
Fancy car, fancy suit, still the same street, so what's the point?
Air conditioning.
ชอบบทพูดในคู่เอทีมอะไรเบอร์
นะ
มึงจะขับรถหรูไปทำไมวะไอ้อะสุดท้ายมึงก็ขับอยู่บนถนนเดียวกันน่ะมีประโยชน์อะไรวะ ในตัวละครเราก็บอก ระบบเบรกเขาดีจริงๆเลย เบรกแบบเบรกหัวทิ่มเลย
จริง
พี่แล้วทำไมรถมันกระจกแตกอ่ะ
เอ้ยมันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนิดหน่อย
อีกแล้วอ่ะ
เอออย่าคิดมากนะ
เนี่ยบางทีถ้าพี่หมั่นเคี้ยวพี่ก็ไดบายพวกหาเนี่ยแล้วก็ลูดแม่ง โอ้
เสียดายรถไอ้เหี้ย
โอเค ไม่ได้ทำไมพี่ไม่ใช่รถเราแล้วหน้าแม่งก็เปิดไปแล้วเนี่ย
โธ่
เออ โตเกียวดิฟ ภาพพิเศษภาพพิสดาร หล่อเท่
All right. Now it's up to Bowman and the activity. They'll check the cars.
คราวนี้ mission กูก็ค้างสิเนี่ยใช่ไหมใช่
ต้องไปเอาไอ้นั่นใหม่ใช่ไหม
เปล่าพี่มันค้างไปเลยเพราะเหมือน mission หลักมันจบไปแล้ว กูว่าละ
ไปเอา part ปืนกันได้ไหม
เอาดิอยู่ไหนอะ
นั่นแหละ
I've got the bike.
ที่มาอยู่ตรง จุดเดิมที่เราไป hold the line ไว้
จุดเดียวที่เราไป hold the line กูต้องเข้าไปกันเหรอโอเค
น้องกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอตรงนั้นแหละคิดภาพขับมอไซค์แบบปืนพกเต็มสองข้างขับฝ่า checkpoint
ก็ปกติดีครับ
ไอ้เหี้ย normal day in Bolivia หรือไงวะเนี่ย
คนมีของผิดกฎหมายหรือไม่
โอ้โหพวกแม่งประเทศขายโคเคนนี่2 กิโลเลยเหรอไกลแท้
เนี่ย
พวกมอไซค์ขับสนุกสุดละเกม
แต่ล้อมันจมดินนะไม่รู้ทำไม
อืม ก็มีกันบ้าง แต่ผมคิดถึงเกมแบบบรรยากาศแบบอย่างเงี้ย แค่มาขับรถก็สบายตุ๊กตาแล้ว
ที่มีข่าวร้ายจะบอก
อะไรเหรอ หลุด
มีคนจี้ตูดกู
มันจี้แบบไหนอะจี้แบบซับสเปคพี่ป่ะ หรือว่าไง
ใช่โอ้
โอ้ งั้นทำไมระเบิดวะ มันแซงมาแล้วนี่
นั่นแหละข้างหน้านั้น
ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
นี่เป็นทางไปทำภารกิจ
ก็ปล่อยให้มันผ่านไป
อยากได้รถมัน
โอ้ทุก
เอา
อ้าว
ยิงมัน
มันไปแล้ว
เสียใจ <laughs> อะไร
อ่ะพี่สาบานไม่ รอบนี้ขอแบบ สวยๆเนียนๆ
Second attempt
The drone is up.
ขอแบบชัวร์ก่อนแล้วค่อยยิง
Tower.
<laughs>
เอาตัวเดียวกันเหรอ
ใช่
นี่พี่เข้าตรงนี้ได้นะ
เอา
เข้าตรงนี้ได้ ผมยังงงๆอยู่สรุปไอ้ของนี่เราเก็บแล้วเราได้ด้วยกันปะไอ้ที่เป็นทรัพยากรอะ
ได้
โอเค เรียบร้อย หมดบ้าน
น่าจะหมดแล้ว
แต่รู้สึกเสียดายว่าแบบ คนทำ map design แอบดีไซน์กวนประสาทไปนิด หรือว่าที่โบลิเวียบันไดมันทรงนี้จริงๆวะ ทำไมมึงถึงไม่เอาบันไดไว้ข้างในชั้นด้านในวะมึงจะเอาบันไดไว้ข้างนอก แล้วก็เวลาจะเดินขึ้นชั้นสองก็คือต้องออกมาข้างนอก แล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ยนะ
ใช่
เพื่ออะไรวะ
Genius
อ๋อ ประหยัดพื้นที่ว่างั้น
อย่า โอ้ปืนกระจอกมากไอ้เหี้ยมาทำไมเนี่ย
ช็อตตี้ก็ นั่นแหละ อาอยากไปเมืองไหนต่อจัดเลย
ภารกิจไม่ได้บังคับเราเหรอ
ไม่บังคับครับ พี่จะทำเมืองไหนก่อนก็ได้
ไปเมืองหัวหน้าเลยได้ไหม
ไม่ได้ ต้องทำเมืองลูกกระจอกให้หมดก่อน
เพราะเหตุใด
ก็เกมมันล็อกมาอย่างนั้นอะ
ไอสัตว์รถชนประตูไม่พัง
เนาะ อ่ะ ประตู อ๋อ มันล็อกกุญแจอยู่เปล่า ไม่มีเหรอ เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สอง attempt โอ้ พี่ขอแวะไปตรงนี้แป๊บนึงได้ปะ
ได้
ขอไปส่งเฮลิคอปเตอร์อันนี้จำเป็น
มา
เนี่ยทำไมเราไม่ทำรถแบบนี้ขายในไทยวะ
โอ้น้องชาย
อาจจะเท่พี่ เครื่องยนต์กับ ท่อไทเทเนียม แปะๆรวมกัน ได้ละ
ล้วนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออ อยากจะแบบ practical หน่อยก็เอาผ้าใบมาขึง ก็ใช้งานได้ เออ พูดไปนิดหน่อย
ไม่ใช่รถเรา
อะไรวะเมื่อกี้ เออจ้ะ อ๋อ อันนี้พี่ส่งไปแล้วใช่ไหม
ส่งถึงที่ ใช่ใช่